วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดู สิ่งอัศจรรย์ของโลกครับผม เราไปดูกันครับ ว่าจะเป็นอะไร มา ครับ เป็นปราสาท เขาพนมรุ้งครับผม นี่คือทางขึ้นระหว่างทางขึ้นครับก็จะมี รูปปั้นเป็น เขาเรียกว่า ตัวอะไรทุกอย่างบอกไม่ถูกครับสักครู่นะสิงห์ครับผมเป็นสิงห์ อ่าเป็นสิงห์ เป็นสัตว์ในเทพนิยายนะครับ สิงห์ตัวนี้จะเป็นสัตว์ในเทพนิยายอาศัยอยู่เชิงเขาไกลลาดไกลป่าหิมพานต์เป็นสัญลักษณ์ที่แสดงให้เห็นถึงขอบเขตของสวรรค์นะ ที่บันไดทางขึ้นปราสาทพนมรุ้งมี ประติมากรรมรูปสิงห์อยู่สองข้างแสดงถึงการปกป้องของเขตของสวรรค์นี่คือเขตของสวรรค์ครับ จะมีสิงห์สอง ครับผมสองตัวครับผมเฝ้าประตูทางขึ้น ระหว่างปราสาทเขาพนมรุ้งครับ เดี๋ยวเราจะไปดูรอบๆนะครับ แต่ผมจะพา ท่านผู้ชมมาดูรอบๆครับ รอบๆของปราสาทพนมรุ้ง ก็เป็นสิ่งมหัศจรรย์ ติดอันดับของโลกครับแต่อยู่ในจังหวัด บุรีรัมย์ครับ นี่เลยฮะ ประติมากรรมนี้สร้างมา พี่พอรู้ไหมครับว่าสร้างเขาสร้างมากี่ร้อยปีอะพี่
ประมาณพันปีแล้วครับผม
พันปีเหรอครับ
ครับผม
เป็น อันนี้คือดั้งเดิมเป็นเป็นแบบนี้เลยไม่มีไม่มีการล้ม
ก็ ก็มีการบูรณะขึ้นมาใหม่ครับมีการลงเหมือนกันครับ
มีการบูรณะขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ใช่ครับผม
อ๋อครับเป็นพันปีเหรอครับ
ครับผม
มีใครพอรู้ประวัติที่มาที่นี่ไหมครับว่า
ต้องไปอ่าไปไปที่ศูนย์ข้อมูลนะครับ
ที่ไหนฮะ
ที่ศูนย์ข้อมูลด้านล่างครับ
โอเคครับผม
เขาจะมีหนังสือหรือว่าถามเจ้าหน้าที่ก็ได้ครับผม
โอเคข้างล่างนู้นเหรอครับ
ครับผมนะครับรถจอดตรงไหนครับ
ตรงนี้ครับผม
เอาจอดตรงนี้ก็เลี้ยวขวาครับตรงประตูสามนะครับเลี้ยวขวาไปตรงลานจอดเลยครับผม
อ๋อที่ตอนประตูทางเข้ามาใช่ไหมครับ
ใช่ครับเลี้ยวเลี้ยวขวาอีกครั้งหนึ่งครับเลี้ยวขวา
ที่ ตอนที่เราใจบัตรนั้นใช่ไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเคโอเคเดี๋ยวผมลงไปเอาเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูรอบๆของอ่าปราสาทพนมรุ้งนะครับ นี่คือปราสาทเขาพนมรุ้ง ที่ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้ง ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ ดับสนิทไปแล้วครับ ประมาณนี้ครับผม ในท้องที่ตำบลตำบลตาเป็กครับผม อำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ย เป็นโบราณสถานศิลปะของโบราณที่มีความงดงามและมีความสำคัญมากที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูรอบๆก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปข้างใน แห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อถวายแด่องค์พระศิวะนะครับ เป็นเขาถวายพระให้แด่พระองค์พระศิวะเทพเจ้า เทพเจ้า สูงสุดในศาสนาฮินดู ลัทธิไสยนิกายเขาพนมรุ้ง และปราสาทบนยอดเขาจึงเปรียบเสมือนเขาไกรลาสอันเป็นที่ประทับของพระศิวะ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูนะครับ รอบๆครับผม แต่กุมารการบนยอดนี้นะครับก็มีการก่อสร้างหลายยุคสมัยตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ครับ ชื่อพนมรุ้ง มาจากภาษาเขมรว่าวานารุ้ง ก็เป็นภาษาเขมรครับ แปลว่าภูเขาอันกว้างใหญ่ โดยคำนี้ปรากฏอยู่ในศิลาจารึกอักษรขอม พบที่ปราสาทพนมรุ้งและยังปรากฏชื่อครับ สวยงามครับผม เป็นปราสาทที่ตรงนี้น่าจะเป็นสะพานนาคราชนะครับผม
ปลาอะไร อ๋อไปเจอปลาดุก
นี่เลยครับ ปราสาทเขาพนมรุ้งครับผม ตั้งอยู่บนยอดเขาพนมรุ้ง ซึ่งเป็นภูเขาไฟที่ดับไปตั้งนานแล้วครับ เขาสร้างอยู่บนยอดเขาที่เป็นภูเขาไฟที่ดับไปครับผม มีความงดงามครับผม และมีความสำคัญมากที่สุดในหนึ่งในประเทศไทยเลยครับ เลยทีเดียว สถานแห่งนี้สร้างขึ้นถวายแด่องค์พระศิวะเทพเจ้าสูงสุดในศาสนาฮินดูครับ ลัทธิสายวนิกายครับผม เขาพนมรุ้งปราสาทอยู่บนยอดเขาจึงเปรียบเสมือนเขาไกรลาสอันเป็นที่ประทับของพระศิวะ และยังเป็นสัญลักษณ์ของศูนย์กลางจักรวาลอีกด้วย บนหลังคาบนยอดเขามีการก่อสร้างหลายยุคหลายสมัยแต่ตั้งแต่พุทธศตวรรษที่ สิบห้า ถึง สิบแปด ครับ ไปเราไปชมข้างในต่อครับ
อุ้ยยังมีอีกขั้นนึงเหรอ ใกล้แล้วน้องแม่ใกล้แล้ว ใกล้แล้ว โอ้ my god ใกล้แล้วใกล้แล้วหายก้อนแล้วเราถึงไม่
ขอให้สำเร็จ สำเร็จ ด้วยพลัง บุญบารมีจักรวาล องค์สุริยะจักรวาล และพลัง บัวจักรวาลนี้ด้วยเทอญสา
ที่นี่เขาก็จะมีสถานที่แบบขอพรครับผม เป็นสะพานนาคราชครับ เป็นสะพานทอดของพระศิวะ สถานที่ตรงนี้ครับ เป็นสะพาน แล้วก็ก่อนอันนี้ต้นต้นบันไดนะครับ อันนี้คือเป็นบันไดต้นทาง ตั้งอยู่บริเวณ ตะพัก เขาด้านล่างทางทิศตะวันออก ก่อด้วยศิลาแลงเป็นชั้นสามระดับสุดบันไดขึ้นมาเป็นศาลารูปกากบาทครับ ปูด้วยศิลาแดงสันนิษฐานว่าเป็นฐานพระพลาธงสร้างด้วยไม้มุงกระเบื้องครับผม จะเป็น อ่าจะเป็นแบบทรายทรายเป็นดินดินเป็นสีชมพูครับผมขอเอามาสร้าง แสดงว่าแต่ก่อนที่นี่น่าจะเป็นสีที่มันแบบ สีชมพูครับผมสีสีแบบ ประมาณนี้ครับ นี่สีจะประมาณนี้แต่ด้วยความอายุเก่า มาถึง หนึ่งพัน กว่าปีครับ ทุกอย่างมันก็เลย กลายเป็นมีมีรงมีราขึ้นเกาะติดเต็มไปหมดครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไป เข้าสู่ ปราสาทพนมรุ้งตรงที่พระศิวะ เขาสร้างให้เพื่อเขาสร้างให้พระศิวะนะครับ ปราสาทนี้เนี่ย เดี๋ยวเราจะขึ้นไปครับผม นี่คือบันได บันไดต้นทางก่อนที่จะเราจะขึ้นไป รับชม ความอัศจรรย์ของ ที่นี่นะครับ เขาจะเล่าให้ฟังว่าจะมีปรากฏการณ์ปรากฏการณ์หนึ่งครับผมจะมีพระอาทิตย์ ขึ้นตรงประตูทั้งเจ็ดส่องเข้ามาทางเจ็ดออกมาโผล่ทางประตูครับ แต่เหตุ แต่เหตุการณ์แบบนั้นจะเกิดขึ้นได้ปีนึงก็ไม่แค่ครั้งเดียวครับผม เราจะขึ้นไป โหเหนื่อย สูงมากครับผม นู่นเลย โอ เค ไปต่อ เขาบอกว่านะครับสะพานนาคราชชั้นที่หนึ่งนะครับ เป็นจุดเชื่อมทางเดิน ทางดำเนินกับบันไดทางขึ้นปราสาทและทางลงสู่สระน้ำปากปล่องภูเขาไฟนะครับที่ดับไปแล้ว ก่อด้วยหินทรายพังเป็นรูปกากบาทระหว่างสะพานทำเป็นลำตัวของพญานาคห้าเศียรหันหน้าออกมา แผ่พังทาน แผ่พังพานทั้งสี่ทิศพญานาคมีรัศมีเป็นแผ่นสลักลายในแนวนอนอันเป็นลักษณะ ศิลปกรรมแบบนครวัดครับผมอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบเจ็ดครับ กลางสะพานสลักลายเส้นรูปดอกบัวบาน แปดกลีบอาจ หมายถึงทิศทั้งแปดแห่งจักรวาลครับผม จะอยู่ประมาณนี้ครับผม นี่คือสะพาน นาคราชครับ เดี๋ยวก่อนเราจะเข้าไปข้างใน ลายกลีบบัวลายมงคลครับผมเขาจะมาขอพรอยู่จากณจุดนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนมาดูมาชมความงดงามของ เจ้าปราสาทพนมรุ้ง สร้างมาพันกว่าปีแล้วครับผมเรามาดูแล้วมาทำความรู้จักกับปราสาทพนมรุ้ง ก่อนที่พวกคุณจะมาเที่ยวนะครับเดี๋ยวผมจะ อธิบายให้ฟัง เข้ามาดูข้างในนะครับ นี่ข้างในก็จะมืดๆหน่อยครับผม ตรงนี้เราจะมองไม่เห็นนะน่าจะเป็นอะไรสักอย่าง ตรงนี้นะครับ พันกว่าปีแล้วครับ แต่ถูกบูรณาการสร้างขึ้นมาใหม่ครับผม มีกล้องด้วยครับ มีกล้องวงจรปิดติดตั้งไปด้วย อยู่ตรงนี้ฮะ เราจะเดินเข้าไปข้างใน ตรงนี้น่าจะเป็นสะพานนาคราชช่วงที่สามครับผม เขาเล่าให้ฟังว่าตั้งอยู่ด้านหน้าปราสาทประธานก่อสร้างด้วยหินทรายแผนผังเป็นรูปกากบาท ยกพื้นสูงราวสะพานทำเป็น ลำตัวหน้าห้าเศียรแผ่พังพานออกไปทางสี่ทิศครับผมก็จะประมาณนี้ฮะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง ก็เป็นอะไรที่แบบพันปีเนาะ พันกว่าปีทุกอย่างมันก็เริ่มเสื่อมสลาย แต่คนที่นี่เขามา บูรณาการใหม่ครับผม แสดงว่าที่นี่น่าจะ ปราสาทตรงนี้น่าจะเพิ่งเข้ามาสร้างมาเมื่อไม่นานครับผมเพราะว่าที่นี่แต่ก่อน น่าจะเป็นอยู่ประมาณนู้นครับ น่าจะบูรณาการมาหลายครั้งแล้ว ตรงนี้คือ นี่ครับ เป็นแท่นศิลาสองอันครับผม เป็นแท่นศิลาสองอันครับ เป็นแท่นศิลาแต่เขาไม่ได้อธิบายว่าตรงนี้มันคืออะไรนะ แต่ รู้ได้ว่าเป็น เขาสร้างให้พระศิวะ นี่ครับ เดี๋ยวเราจะพาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนเข้าไปข้างในนะครับ เดี๋ยวไปดูข้างในว่ามีอะไรบ้าง ไป ครับ ตรงนี้น่าจะเป็นสถานที่ ทำ อะไรสักอย่างตรงนี้นะครับ เราจะไปดูข้างในกันครับ ห้ามนั่งครับผม เขาไม่ให้นั่งเลย น่าจะเป็นรูปปั้นที่ขาดท่อนไปแล้วครับผม น่าจะมีอายุกว่าพันกว่าปีครับ ตรงนี้คือพระคูเวนทรง คชสีห์ครับผม เป็นเทพรักษาทิศเหนือครับผม ก็จะเป็นเทพรักษาทางทิศเหนือ ทางที่ผมอยู่นี่คือทางทิศเหนือนะครับ เราจะเดินเข้าไปข้างในดู ข้างใน มีน่าจะมีนกนกอะไรมา เข้ามาอาศัยอยู่กินขี้นกเต็มไปหมดเลยไม่นะครับ นี่เขามาดูกันครับ ก็ ตรงนี้น่าจะเป็นตรงนี้คือแท่น อันนี้คือห้องพระขะเรือหะครับผม ไม่ถูกเว้ยห้องคันพระขะเรือหะ ลักษณะเป็นห้องสี่เหลี่ยมภายในเรือนธาตุ ของปราสาทประธานเป็นสถานที่สำหรับกษัตริย์หรือบุคคลชั้นสูง ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาครับผม โดยมีรูปเคารพที่สำคัญได้แก่ ศิวลิง ศิวลึงครับผมศิวลึงโทษทีศิวลึงครับสัญลักษณ์แทนองค์พระศิวะประธานอยู่ด้านกลางห้องครับผม บริเวณพื้นห้องด้านทิศเหนือพบหลักฐานร่องน้ำมนต์เรียกว่า ท่อสมสูตรโดยท่อนี้จะสอดผ่านพื้นห้องและลานปราสาทออกไปภายนอกระเบียง ด้านทิศเหนือครับผมก็จะประมาณนี้ครับผมข้างในก็จะมืดๆครับ นี่ แต่ผู้คนก็เข้ามาชมกันเยอะนะครับ นะครับ ไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่นะครับผม เดี๋ยวเข้าไปข้างในต่อครับในห้องของ เขาบอกห้ามเข้า ตรงนี้น่าจะเป็น รูวัวครับผม และตรงนี้ก็คือ เป็นสถานที่ ทำเป็นอาคารที่มีแผนผังรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสร้างด้วยศิลาแลงครับผมเรียกว่าบรรณาลัยคือห้องสมุดที่เก็บคัมภีร์และหนังสือสำคัญทางศาสนาภายในอาคารพบฐานรูปเคารพซึ่งสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นรูปเคารพในศาสนาพุทธนิกายมหายานบรรลัยในหลังนี้สร้างขึ้นในพุทธศตวรรษที่สิบแปดครับผม ในสมัยพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดมหาราชองค์สุดท้ายของอาณาจักรของโบราณครับ นี่คือห้องสมุดดีๆนี่เองครับผม ลองนึกภาพดูว่ากษัตริย์ในสมัยโบราณก่อนเนี่ย ก่อนที่ ก่อนที่ยุค พระเจ้าอยู่หัวของรัชกาลที่หนึ่งจะจะจะเกิดมาเนี่ยที่นี่น่าจะเป็น ปราสาทที่เป็นที่มีกษัตริย์ในสมัยยุคโบราณนะครับ ผมก็อยากจะเล่าแต่เล่าไม่ถูกครับผม ก็ให้ภาพอธิบายแทนนะครับ มาดูตรงนี้ต่อครับผม นี่หินนะครับเขาเจาะหินแบบนี้ครับผม เขาเจาะหินเป็นรูน่าจะยกแล้วก็ใส่แล้วก็ยกขึ้นไปครับผม น่าจะประมาณนี้ครับ เราจะเป็นรอบๆนี่น่าจะเป็น บ่อครับ เป็นบ่อ น่าจะเป็นบ่อน้ำประมาณนี้ครับผม ข้างในห้องก็จะมืดๆหน่อย เห็นศิลาแลงครับผมเป็นดินแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนอิฐ โตๆประมาณนี้แล้วก็เอามาวางเป็นชั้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 นขึ้นไปเป็นปราสาทครับผม เลยเราจะลองไปตรงนี้ต่อ นี่ก็จะเป็นน่าจะเป็นเทพรักษาประตู ทางเข้าศาสนสถานครับ เลยแค่องค์เดียวครับผม นี่เลยครับ ตรงนี้ก็เป็น ปราสาทน้อยครับผม สร้างขึ้นใน ในศาสนาฮินดูประมาณปลายพุทธศตวรรษที่สิบหกตรงกับศิลาประขอมครับแบบ ประมาณตอนต้นมีประตูทางเข้าทางทิศตะวันออกครับผม ส่วนยอดสันนิษฐานว่ายังสร้างไม่เสร็จ ทางบันไดด้านทิศตะวันออกสลักภาพเล่าเรื่องพระเกศยะ ยกภูเขา โควัฒนะนี่เองนะครับผมตรงนี้นะครับ ก็คือที่มาของที่นี่ ไปต่อครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาหาหลากหลาย ไปต่อฮะ เข้ามาในประตูทางออกครับผม ตรงประตูนี่เห็นเห็นประตูตรงผมไหมครับนู่นเลยฮะตรงไปนู่น ประตูเขาสร้างมาตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดประตูนะครับ คือเขาเชื่อกันว่าในมันจะมีช่วงฤดูกาลหนึ่งครับ ที่พระอาทิตย์ของเรา ขึ้นมาตรงประตูนี้ครับผมมันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ น่าจะ ถึงรอบเขาว่าผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า น่าจะเกิดเหตุการณ์แบบ ปีหนึ่งมันจะมีแค่ครั้งเดียวครับผมที่เราแต่ต้องมาเฝ้านอนเต็นท์ครับกว่าจะดูพระอาทิตย์ขึ้นมาตรง ตรงประตูปราสาทพนมรุ้งตรงนี้ครับ นี่เขาบอกว่าพระอาทิตย์ตรงสิบห้าช่องประตูปราสาทพนมรุ้งบุรีรัมย์พระอาทิตย์ขึ้นวันที่สามครับผมนี่ วันที่สามถึงวันที่ห้าเมษายนเวลาศูนย์หกศูนย์สามครับวันที่แปดถึงสิบกันยายนเวลาศูนย์ห้าห้าเจ็ด พระอาทิตย์ตกวันที่ห้าถึงเจ็ดมีนาคมครับแล้วก็วันที่ห้าถึงเจ็ดตุลาคมต่อครับผมนี่คือความมหัศจรรย์ของ ปราสาท เขาพนมรุ้งครับ
ป้ามานั่งตรงนี้มาลูกตรงนั้นมันแดดมันร้อน
เหตุการณ์แบบนี้มันจะเกิดขึ้นเราต้องมาวันที่ที่เขาบอกเอาไว้ครับ เราจะได้ดูด้วยตาตัวเอง ก็จะมีอีกปราสาทหนึ่งนะครับปราสาทเขาเรียกว่าปราสาทเมืองต่ำ เราไปรับชมที่นั่นต่อครับ เรามาดูตรงนี้ก่อน นี่ ก็ไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ครับผม แต่ถือว่าใหญ่ในยุคของ ยุคนั้นครับผม ตรงที่ปราสาทที่อยู่เนี่ยคือปล่องภูเขาไฟที่ดับสนิทไปแล้วนะครับของประเทศไทยเรา มันดับไปแล้วผม เขาก็เลยสร้าง ปราสาท แบบนี้ครับผมนู่นก็จะมีรูปปั้นต่างๆบอกเล่าเหตุการณ์เรื่องเรา พระศิวะ เขามาประทับลงอยู่ที่นี่ครับผม นักท่องเที่ยวก็หลั่งไหลเข้ามาเยอะ ปราสาทเขาพนมรุ้ง ที่สร้างขึ้นมาบนยอดภูเขาไฟที่ดับไปแล้วครับ สวยงามมากอยากให้ทุกคนมาดูด้วยตาตัวเองครับ
สวยดีอ่ะ สวยดีอ่ะ I this top of the hill that I show you while you driving so this is the top of the hill. So you see that
อืมครับ ฝรั่งแต่งชุดไทยสวยงาม สวยมากครับผม โอ้ แล้วเราก็จะจะลงไปดูปราสาทเมืองต่ำต่อครับผม ก็ใช้ได้ครับผม เขาสร้างปราสาทนี้ขึ้นมา บนปล่องภูเขาไฟที่ดับไปแล้วครับ ก็อายุอยู่ที่ประมาณพันกว่าปีครับผม ซึ่งจะมีช่วงหนึ่งเป็นฤดูกาลของพระอาทิตย์ ตรงสิบห้าช่องประตูที่ผมนั่งอยู่ข้างในนะครับ สิบห้าช่องประตูเป็นปราสาทพนมรุ้งบุรีรัมย์ครับผมก็จะมีช่วงวันที่สามถึงวันที่ห้า เมษายน เวลาประมาณหกนาฬิกา ศูนย์ศูนย์ศูนย์สามนาฬิกานะครับ แล้วก็จะมีวันที่แปดถึงวันที่สิบ กันยายน เวลาประมาณ ศูนย์แปดห้าเจ็ดครับผม ก็จะมีช่วงฤดู แล้วก็จะมีช่วงฤดูพระอาทิตย์ตกครับผม ก็จะมีช่วงประมาณวันที่ห้าถึงที่เจ็ด ของเดือนกันยายน เดือนมีนาคมครับ โทษทีครับ แล้วก็จะมี วันที่ห้าถึงที่เจ็ดเดือนตุลาคมเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาจุดสามห้า ใครที่อยากจะมาดูพระอาทิตย์ตกในช่องประตูสิบห้าช่องนี้ครับ ต้องมาในช่วง วันเวลาที่ผมกล่าวเอาไว้นะครับ บอกเอาไว้นะครับ บางคนอาจจะไม่ได้ดูแต่ผมวันนี้ผมพลาดไม่ได้มาดูครับ ก็จะมาดูความ เราจะไปดูปราสาท เมืองตับต่อครับ